คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะเลิกสวดพักก่อนเนาะ โอเค number one
และนี่คือรายการ Reaction ของช่อง เทยสตอรี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เทยสตอรี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นการ Reaction เพลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้นอกจากสุดท้ายระหว่างเราของพี่บาส สุรเดชนะคะ ซึ่งเป็นคนร้องเองประกอบภาพยนตร์เรื่องบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึง ซึ่งเป็น แบบ ภาพยนตร์ที่รอคอย ปอนรอคอยนานมาก อยากซื้อบัตรไปต่อแถวรอซื้อบัตรสำหรับพี่บาสนะคะทุกคนปอนชอบพี่เขามาก เขาเป็นไอดอลที่แบบติดตามทุกเรื่องราว ช่วงหนึ่งที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อย นี่ซื้อมาแดกเป็นโหลเลยนะคะ นั่งกินแต่เถ้าแก่น้อย เพราะคือเขาคือแบบอุดหนุนสปอนเซอร์ อุดหนุนไอดอลของฉัน แล้วก็ ประกบคู่กับพี่เพิร์ธนะคะ ซึ่งพี่เพิร์ธนี่ก็ดีมาตั้งแต่บังเอิญรักแล้ว นี่ก็ชอบมาตั้งแต่บังเอิญรักเลยนะคะ แล้วก็ประกบคู่กันสองคนนี้คือน่าจะแบบมีความที่แบบ เคมีตรงกันอะไรเงี้ยทุกคน แล้วปอนก็อยากรู้ว่าแฟนคลับของปอนทุกคนนะคะ รู้จักพี่บาสเพราะอะไร คอมเมนต์กันมาหน่อยว่า รู้จักพี่บาสจากอะไร จากเรื่องอะไร หรือว่าจากพรีเซนเตอร์ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนอยากรู้มากๆเลย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ให้กับช่อง เทยสตอรี่ ด้วยนะคะ อ่ะเราไปเริ่มดู reaction กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เอ็ม วี จะดีแค่ไหน จะปังแค่ไหน หรือจะฟินกันแค่ไหน อ่ะต้องไปรอดูค่ะ ไปเริ่ม reaction เลยค่ะ กูรูฟิล์ม หล่ออ่ะ น่ารัก ไอ้เต้า พี่เพิร์ธเวอร์มาก หล่อมากอันเนี้ย ชอบสองคนเลย
มันเหมือนโลกจะแตกลงกลางหัวใจ
อุ้ยอันนี้ฟิน
วันที่เธอน่ะหายลับไป จากฉัน มันเหมือนว่าความสุขที่มีอยู่ทุกวัน หายไปกับตารู้ไหม
เสียงดีมาก
ก็วันนี้ฉันไม่มีเธออยู่เคียงข้างกัน
ในฉากนี้ไง
ไม่รู้ว่าเธอนั้น
ด้วยความที่ว่าเขาอยู่เอ บี ไฟว์ อะทุกคนเขามีวงอะเสียงเขาต้องดีอยู่แล้ว
จะกลับมาเมื่อไหร ถึง
วิถอดเสื้อด้วยอะ
วันที่เลยผ่าน
อ้าว
มานานสักเท่า
อุ้ยหุ่นดีมาก
ไหร ฉันก็จะรอ
ใครไม่ดู เอ็ม วี นี้พลาดนะฉันพูดเลย ไม่เห็นความน่ารักของพี่บาสเด็กอ้วนที่แท้จริง
สุดท้ายระหว่างเรานั้นคืออะไรสักอย่าง สุดท้ายก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยเข้าใจ รู้แค่ว่าวันนี้วันที่เธอหายไป ข้างใน หัวใจฉัน อยากให้ถึงวันเธอกลับคื
อุ้ยอันนี้น่ารักว่ะ อันนี้ฟินนะ
นมา
แต่เรื่องเนี้ยพี่บาสแบบพลิก character ตัวเองเยอะมาก ไม่คิดว่าเขาจะมาแบบนี้อ่ะปกติเขาอยู่แบบน่ารักใสๆอ่ะทุกคนเข้าใจปะ ไอ้มันเป็นแบบพลิกบทบาทอ่ะ
จากวันที่ฉันไม่มีเธออยู่เคียงข้างกัน
วีป้อนข้าว
ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะกลับมาเมื่อไหร ถึงวันคืนเลยผ่านแม้นานสักเท่าไร ฉันก็จะรอ สุดท้ายระหว่างเรานั้นคืออะไรสักอย่าง สุดท้ายก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยเข้าใจ รู้แค่ว่าวันนี้วันที่เธอหายไป หัวใจฉันต้องอ่อนแอ
อ่า
เพราะเธอ
ฟิน
สุดท้ายระหว่างเรานั้นคืออะไรสักอย่าง
เพื่อหล่อมากอันเนี้ย
สุดท้ายก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยเข้าใจ รู้แค่ว่าวันนี้วันที่เธอหายไป ข้างใน หัวใจ
อุ้ยมีกอดด้วยนะ
ฉั น สุดท้ายนั้นมันคือความรั
ฉันว่าเรื่องเนี้ยเพิร์ธน่าจะไม่ได้เรียนแล้วแล้วบาสเรียนอยู่
ก สุดท้ายหรือว่าฉันรัก
แล้วเพื่อนจะสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยหรอ คนลุกนะ คนลุกนะฉากนี้คนลุกนะ เฮ้ยสะพานเขียวจตุจักร
ถามใจกี่พันกี่หมื่นครั้งฉันก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจ
เนี่ยตรงเนี้ย เอ้ย เฮ้ยหล่อไอ้เต้าบ้า ฉันหลงเขาได้ขนาดนี้เลยโอ้จบหรือยังอ่ะ เออจบแล้วนะคะอุ๊ยทุกคนจบไปแล้วสำหรับเพลงสุดท้ายระหว่างเราซึ่งเป็นเพลงที่พี่บาสร้องประกอบภาพยนตร์เรื่องบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงนะคะซึ่งเพลงนี้นะคะเพลงอ่ะทุกคนมันเนื้อหาดีอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความพี่บาสร้องอ่ะทุกคนเขาแบบเขาเป็นศิลปินอยู่แล้วของวง เอส บี ไฟว์ นั่นเองค่ะทุกคนเขาดีแบบ เพลงดีมากเนื้อหาดี เอ็ม วี แบบ เอ็ม วี สวยอะซึ่งมันเป็นเนื้อหาจากภาพยนตร์อยู่แล้วนี่ปอนคิดว่าจากการที่ดู เอ็ม วี นะคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยพี่เพิร์ธน่าจะไม่ได้เรียนแล้วแล้วแบบพี่บาสแบบเรียนอยู่แล้วแบบแบบผลักดันเพื่อนแบบให้จบมหาลัยแบบสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเออ ฉันดูจากฉากฉากที่แบบเพื่อนกำลังสอบแล้วพี่เพิร์ธมาแอบดู มันเหมือนแบบ เพื่อนแบบผลักดันกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วชื่อชื่อซึ่งแบบในฉากเนี้ยในใน เอ็ม วี นี้อ่ะมันมีพี่บาสถอดเสื้อด้วยแบบหุ่นดีมากทุกคนใครไม่ดู เอ็ม วี นี้ถือว่าพลาดนะแต่ถ้าใครอยากดู เอ็ม วี นี้นะคะต้นฉบับเลยไปปั่นวิวกันหน่อยทุกคนอยากให้แบบไปช่วยพี่บาสเลยเขาแบบจะมีกำลังใจอะไรเงี้ยกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะว่ารู้จักพี่บาสมาได้ยังไงว่ารู้จักพี่บาสจากอะไรอยากรู้จริงๆว่าประชากรของปอนซึ่งวันที่ปอน react นะคะก็ผ่านวันเกิดพี่บาสมาประมาณ สองสาม วันแล้วปอนได้ลงในช่องชุมชนไปแล้วว่าให้ทุกคนมาอวยพรพี่บาสอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเดี๋ยวพี่บาสคือวันเกิดพี่บาสปอนก็ลง story ใน ไอ จี ด้วยว่าแบบ เออ Happy Birthday นะคะแล้วพี่บาสก็มาตอบกลับด้วยรูปหัวใจอีโมจิรูปหัวใจให้คือน่ารักเขารู้สึกแบบเขาไอเนี่ยเขาแบบ friendly กับแฟนคลับทุกคนนะทุกคนแล้วนี่แบบ อยาก cap อยาก cap แล้วไปอัดกรอบอ่ะมึงเข้าใจ feel ปะอยาก cap แล้วไปใส่กรอบรูปแบบติดฝาผนังห้องเลยเนาะ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจใครเป็นติ่งอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนแบบ อ๋อ <laughs> แบบฟินมากพี่บาสแบบฉันรักเขาอะทุกคนเขาคือทุกอย่างของฉันเป็นแล้วอะใครแบบรู้สึกแบบนี้บ้างเขาน่ารักจริงๆอะ เดือนเกี้ยวเดือนเออทุกคนแบบ มันทุกคนต้องแบบรู้จักเดือนเกี้ยวเดือนอะพี่บาสแบบดีจริงใช่เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ช่องเทยสตอรี่ก็แล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะครับช่องเทยสตอรี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับการ reaction เพลงสุดท้ายระหว่างเราของพี่บาส สุรเดชประกอบภาพยนตร์เรื่องบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงนะคะแต่ถ้าใครสำหรับใครนะคะที่อยากดูก็ติดตามนะคะว่าจะเข้าโรงภาพยนตร์วันไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยว ดูสิขนาดไอเนี้ยยังเป็นรูปหัวใจเลยเพราะฉันรักพี่บาส <laughs> ไปแล้วอีดอกเดี๋ยวแฟนคลับด่า บ๊ายบาย
ฉัน สุดท้ายหรือมันคือความรัก สุดท้ายหรือว่าฉันมันรักเธอ